การออกกำลังกายตอนเช้า หรือการออกกำลังกายตอนเย็นอันไหนดีกว่ากันนะคะ อันนี้พูดในมุมมองของอิ๋วเองนะคะ สวัสดีค่ะ easyhealthywealthy มาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดๆเลยนะคะ วันนี้แบบว่าเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ สามสิบ นาทีออกกำลังกายช่วงสี่ทุ่มนะคะ เพิ่งเสร็จหน้าก็อาจจะทรุดโทรมไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าออกกำลังกายช่วงเย็นแล้วอิ๋วรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะคะ ออกกำลังกายก่อนอาบน้ำช่วงเย็นนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องอการออกกำลังกายตอนเช้า หรือการออกกำลังกายตอนเย็นอันไหนดีกว่ากันนะคะ อันนี้พูดในมุมมองของอิ๋วเองนะคะ ก่อนหน้านี้ช่วงโควิดใช่ไหมคะ อิ๋วก็อยู่บ้านนะคะ มีเวลานะคะ เยอะมากนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็หันมาออกกำลังกายช่วงเช้านะคะ เขาบอกว่าการออกกำลังกายช่วงหลังตื่นนอนนะคะ มันจะ ออกแบบเขาเรียกว่าออกไม่หนักเกินไปอ่ะแบบนิดๆหน่อยๆพอเหงื่อซึมกระตุ้นการไหลเวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ เพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ เอออิ๋วก็เลยโอ้โอเคงั้นเดี๋ยวลองออกกำลังกายแต่มันก็จริงนะคะอิ๋วออกกำลังกายช่วงเช้าที่แรกก็ออกสิบนาทีก่อนแล้วก็เพิ่มเวลาเป็นสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีบางวันก็สี่สิบนาทีนะคะแต่ออกเบาๆเอ็กซ์ไซส์ในบ้านเบาๆนะคะไม่ไม่ไม่ได้หนักมากเหงื่อก็ซึมๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอออกแรกๆก็จะแบบ ขัดขัดตัวเองนิดนึงนะคนไม่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนาะก็แบบฝืนๆน่ะที่แรก อาทิตย์แรกนี่ปวดเมื่อยตัวไปหมดเลยนะแต่พอแบบผ่านไปอ่าสองอาทิตย์สามอาทิตย์เราก็เริ่มชินร่างกายเราชินเริ่มเริ่มปรับมันก็เออรู้สึกสนุกรู้สึกสดชื่นพอออกกำลังกายช่วงเช้าสักสามสิบนาทีอยู่ออกทุกวันเลยนะคะแบบมีน้อยวันมากอ่าช่วงเป็นประจำเดือนก็จะไม่ได้ออกเนาะนั่นแหละแต่ว่าออกต่อเนื่องกันทุกวันเลยแล้วก็รู้สึกเออรู้สึกร่างกายรู้สึกมันมันแข็งแรงขึ้นมันทำอะไรมันมันเร็วขึ้นกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกสดสดชื่นขึ้นตอนบ่ายปกติจะง่วงนอนอพอตอนบ่ายทานข้าวแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยง่วงนอนเท่าไหร่รู้สึกแบบอยู่ได้ทั้งวันรู้สึกแบบเขาเรียกว่ามัน alert อ่ะมันมันมันเหมือนว่าทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้ว alert แล้วแบบเรามี energy อ่ะแล้วช่วงเย็นก็นอนหลับสบายดีนะคะแต่พออ่าหลังจากที่เขาเปิดให้ไปขายของตามห้างเนาะอิ๋วก็ไปขายออกขายร้านค้ามีร้านค้าขายชุดนอนตามห้างเนาะช่วงเช้าก็ต้องรีบไปส่งคนงานนะคะก็ไม่อาจจะไม่ไม่มีเวลาออกตอนเช้านะคะก็มาออกตอนเย็นนะคะพอสำหรับอยู่การออกช่วงเย็นเนี่ยมันจะมีข้ออ้างเยอะมากนะคะที่จะทำให้เราไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่าเรากลับมาใช่ไหมบางทีเราไม่ได้ออกแบบบางคนมีเวลา ห้าหกโมงเย็นก็ยังโอเคยังออกกำลังกายโอเคไปเดินไปอะไรเงี้ยมันยังโอเคแต่ถ้าสมมติว่ามาออกกำลังกายช่วง สี่ทุ่มห้าทุ่มก่อนอาบน้ำจะนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อกี้ก็ออกนะลองเอ้ยลองฝืนตัวเองนี่ที่แรกแบบคุยกับตัวเองเถียงกับตัวเองประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงออกดีไม่ออกดีโอ้ยเหนื่อยจังเลยนู่นนี่นั่นเถียงกับตัวเองนานมากอะค่ะแล้วก็อ้าวออกสิเออพอออกปุ๊บ มันรู้สึกแบบ เอ่อห้านาทีสิบนาทีแรกรู้สึกเหนื่อยมากแต่หลังจากนั้นก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมานะรู้สึกแบบพอผ่านไปสิบห้านาทีเรารู้สึกโอเคมันรู้สึกเหมือนเหมือนสารเขาเรียกว่าอะไรสารเอ่อสารสารฮอร์โมนอารมณ์ดีมันหลั่งไงมันก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมานิดนึงแต่หลังจากนี้ก็รู้สึก อิวรู้สึกว่าการออกกำลังกายช่วงเย็นสำหรับอิวนะคะหลังอาบน้ำช่วงเย็น มันเอ่อมันจะทำให้เรามีข้ออ้างเยอะเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเอ่อเราไปทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วอ่ะเราพอเย็นปุ๊บเรารู้สึกอยากพักผ่อนมากกว่าอยากแบบโอ้ยฉันอยากอาบน้ำดูทีวีพักผ่อนนอนสวดมนต์อะไรเงี้ยไปอย่างนั้นมากกว่าไม่ได้อยากมา alert ช่วงก่อนนอนอะไรเงี้ยนะคะสำหรับอิวอิวชอบการออกกำลังกายช่วงเช้ามากกว่านะคะมันจะทำให้เราไม่มีข้ออ้างตื่นปุ๊บตื่นขึ้นมาปุ๊บออกกำลังกายเลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตอนเย็นอุ้ยข้ออ้างสารพัดที่จะทำให้เราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะแต่ว่าสำหรับบางคนเนาะช่วงเช้าอาจจะไม่มีเวลาอาจจะอาจจะจัดสรรเวลาช่วงเย็นสักสี่ห้าโมงเย็นหลังเลิกงานหรือหกโมงเงี้ยมาออกกำลังกายก็ได้นะคะยังไงอย่างน้อยให้เราได้ออกกำลังกายบ่อยๆสม่ำเสมอมันก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงยังไงลองจัดสรรเวลาดูนะคะเดี๋ยวอิวก็ต้องจัดสรรเวลาไปออกช่วงเช้าดีกว่าก็ทำอะไรให้มันเร็วขึ้นตื่นเร็วขึ้นนะคะก็จะได้มีเวลาไปออกกำลังกายช่วงเช้ากันนะคะโอเควันนี้อิวไปแล้วค่ะมาแชร์แค่นี้วันนี้มาสดๆเลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ